กล้องครับสี่สามสองครับ
ครับท่านผู้ชมครับแม่ผมยืนอยู่กับเสโบวันนี้ผมดีใจมากๆดีใจจริงๆเลยครับเพราะว่าเสโบมาพูดกับผมเรื่องหนึ่งที่โอ้โหมันอยู่ในหัวใจผมจะบ้าตายผมขึ้นไปดูไฟไหม้ป่าปีนี้โอ้โหแม่เจ้าผมจะบ้าตายโอ้โหมันเละไปหมดแล้วครับข้างบนดอยผมเชียงรายไม่เหลือเลยเลยไหม้กันแบบโอ้โหเป็นหลายพันไร่ นี่เสโบมาหาผมบอกว่าเราจะมาร่วมกันในการปลูกป่าที่เชียงรายเราจะร่วมกันนะ เราจะปลูกให้หมดเลยนะ
ถูกครับ
เสเอาให้เต็มที่เลยนี่คือสิ่งที่เลยมาฟื้นป่าของเชียงรายนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราได้ช่วยกันนี่จะเป็นโครงการใหญ่ในการปลูกป่าที่จังหวัดเชียงรายเอาให้ได้ปลูกจริงๆเอาเต็มที่นั่นเสบ
ถ้ามันไม่ขึ้นก็ตายดีกว่า
ตายดีกว่า
ตายดีกว่า
ชีวิตผมก็เหมือนกันชีวิตผมเหลือเท่านี้ผมหกสิบกว่าแล้วแม่ แม่ตายซะดีกว่าถ้าไม่ได้เอาครับท่านพี่น้องเดี๋ยวโครงการนี้ยังไงต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับมาร่วมกันปลูกป่าที่เชียงราย
ครับ ถวายพระราชินีแปดสิบสี่ปี
ถวายพระราชินีแปดสิบสี่
แปดสิบสี่ครับ
เอาละครับเชิญนะครับเดี๋ยวได้ร่วมกันนะครับเอาให้สวยเลยเขียวชอุ่ม
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวขออนุญาตแสดง
นะเอาเต็มที่เราสองคน ได้เอาจริงระหว่างทหารกับศิลปิน เอาแล้วเอาแล้วแน่นอนครับ เจอกันครับ เอา